ท่องอักขระเก้าตัว บันดาลให้ท่านเจริญก้าวหน้า หัวใจพระคาถานวหรคุณ อะ สัม วิ สุ โล ปุ สะ ภุ พะ พระคาถานี้ มีคุณวิเศษ อานุภาพมากมาย บันดาลให้จิต เจริญสมาธิก้าวหน้า บันดาลให้ชีวิตดวงชะตา มีทรัพย์เจริญ โภคทรัพย์